โอเคก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ อยู่กับผมพล MotoRival เช่นเคย เมื่อวานครับผมได้พา preview ดูคันจริงครับ เจ้า Forza350 นี่ที่เปิดตัวแบบ World Premiere เป็นครั้งแรกในโลกที่ประเทศไทยไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ก็ถัดมาเลยได้ทดสอบเจ้านี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ กลุ่มแรกๆของโลกกับ Forza350 ที่เรียกว่าทาง Honda เขาเรียก All New นะ แต่ในมุมผมเนี่ย ถ้าเรียนกันตามตรงอ่ะส่วนใหญ่จะเน้นไปที่การปรับพวกรายละเอียดภายนอกเล็กๆน้อยๆซะมากกว่านะครับ ตามที่ได้กล่าวไปแล้วหลักๆก็คือ ไฟหน้าครับ ปรับมาเป็นแบบ Dual ฮะก็คือแยกซ้ายแยกขวาเป็นแบบ LED เช่นเดิมนะครับ Full LED แล้วก็ตัว ที่เป็น ไฟท้าย ก็ปรับเชฟมันใหม่ครับ เป็นลักษณะแบบตัว U จากที่ตัวเดิมเนี่ยมันจะเป็นทรงตัว X นะ อันนี้คือรายละเอียด หลักๆ แล้วก็เพลท Forza ครับ รุ่นนี้จะเป็นรุ่น Standard นะ ไม่ใช่ Road Sync เขาก็จะให้เพจมาเป็นสีเนี่ย สีออกเทาเข้มๆกัน metallic ประมาณนี้ ซึ่งผมว่ามันเท่มากเลย ถ้าเป็นตัว Road Sync ครับ เพลทมันจะเป็นสีทองน้ำตาลไหมกับตัวล้อเนี่ยก็จะให้มาเป็นทองน้ำตาลไหมครับ ซึ่งคันนี้อย่างที่บอก Standard ล้อก็จะให้มาเป็นสีดำครับ แล้วก็จะมีการปรับ interface ของตัวหน้าจอมาตรวัดอยู่นิดๆหน่อยๆนะครับ แสงลงนะต้องขออภัยพอดีผมถ่ายกลางแจ้ง จะมีหลักๆคือที่เป็นบอก real time ครับ อัตราสิ้นเปลืองแบบ real time ในบรรทัดตรงนี้นะครับ จะเป็นสเกลขึ้นสูงสุดถึง 60 กิโลลิตร คือดูจังหวะเวลาเราเปิดคันเร่งเดินคันเร่งอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเซตดูข้อมูลในส่วนของ Trip A แล้วเราก็สามารถกด Info A ครับ ไล่ดูข้อมูลไปเรื่อยๆ ในส่วนของ Trip A ไล่ไป Trip B ได้ นะครับ แล้วก็ Info B ที่ปุ่มทางด้านล่างเนี่ย ก็จะดู Total ในส่วนของ Odometer แล้วก็ ตัวที่เป็น Range อัตราสิ้นเปลืองนะครับ จาก น้ำมันในถังที่เหลือเนี่ยวิ่งได้เท่าไหร่ detail ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับตัว Interface ตัว dashboard ที่เพิ่มเติมขึ้นมา นอกจากนั้นเนี่ย อันนี้ต้องเรียนตามตรงเกือบทั้งหมดเลยว่า feeling การขับขี่ จากความรู้สึกที่ผมได้เนี่ย เหมือนเดิมกับโฉมตัวปัจจุบันเกือบจะแทบทั้งหมดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของรายละเอียดท่านั่ง riding position ต่างๆ ซึ่งสำหรับผมเองครับ ผมสูงอยู่ 175 เนี่ย แล้วก็สวมรองเท้าบูทก็ยังเหยียบได้แบบ เรียกว่า เกือบเกือบเต็มขาอยู่นะ ถ้าเราแบบนั่งลงมาที่บริเวณโคนเบาะครับ ที่ส่วนที่แคบที่สุดตรงนี้ฮะ แต่ถ้าเกิดใครที่ตัวเล็กๆสักหน่อยเนี่ยก็อย่างที่ทราบกันดีรถไซส์เนี่ยมันออกแบบมาสำหรับพวกแบบคนยุโรปมากกว่า ก็อาจจะยังต้องแบบมีเขย่งขากันอยู่บ้างครับ จุดต่อมาที่ผม รู้สึกแล้วก็ได้ลองนั่งในตำแหน่งคนซ้อนและยัง แหมเขายังไม่แก้ให้ก็คือมุมตรงนี้ครับ ถ้าเราดูที่ fairing height ครับ มันจะเป็นสันมุม แหลมๆขึ้นมาครับ โค้งตัดลงมาตรงเนี้ย เวลาผู้ซ้อนซ้อนฮะ ขาเนี่ยมันจะรู้สึกบาดน่องอยู่นะครับ อันนี้คือผมคอมเมนต์ไปตั้งแต่ตัว ปัจจุบันแล้ว แต่ตัวใหม่มายังไม่ได้แก้ในส่วนของมุม fairing ตรงนี้ฮะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าหลักๆอาจจะเปลี่ยนในส่วนของตัวชุดไฟหน้าไฟท้ายแล้วก็ตัวแดชบอร์ดซะมากกว่านะครับ ใต้เบาะของเขาอะครับ มันเก็บหมวกกันน็อกแบบเต็มใบได้ 2 ใบและยังมีพื้นที่วางของแบบกระจุกกระจิก วางนู่นวางนี่เพิ่มเติมได้อีกนะครับ อันนี้คือเป็นจุดดีงามของเขาอยู่แล้วครับสำหรับตัว Forza 350 แล้วก็เรื่องของเก๊ะลิ้นชักหน้า มีด้านเดียวนะ ฝั่งซ้ายตรงนี้ฮะ ก็กดเข้าไปได้เลยนะ ตรงเนี้ยมันจะเป็นพอร์ต USB Type C ให้เหมือนเดิมครับผมสำหรับใครที่ต้องการที่จะชาร์จ ในส่วนของสมาร์ทโฟน แล้วก็เก๊ะเนี่ย ลึกอยู่พอประมาณครับเนี่ยฮะสามารถวางขวด ที่เป็นเรียกว่าขวดน้ำอ่ะสักประมาณ 500 cc 600 cc ผมว่าน่าจะยังได้อยู่นะ และตรง ข้างในตรงนี้ก็จะมีช่องสำหรับล็อกสมาร์ทโฟนเอาไว้ครับ เพื่อเวลาเราวางไว้แล้วก็เสียบอะอยู่ตรงนี้มันจะได้แบบไม่กระแทกไปกระแทกมา แล้วก็วางกระเป๋าสตางค์เข้าไปได้สบายๆเลย Riding Position ก็เหมือนเดิม ภาพรวมในส่วนของท่านั่งการขับขี่ครับ Forza 350 โฉม All New เนี่ย ก็ยังคงความดีมาจากรุ่นปัจจุบันก็คือกระจกมันพับได้ อันนี้ทำให้เวลาที่เราเจอช่องรถติดๆต้องมุดมันจะสะดวกมากๆเลย ร่วมกับตัวบั้นท้ายของมันที่ดูค่อนข้างจะปราดเปรียวทำให้เวลาที่เราต้องซอกแซกแบบตัดเลน อันนี้ก็จะไม่ลำบากมากนัก รวมถึงตัว windshield ครับ ก็ให้มาแบบปรับไฟฟ้าเลย ซึ่งสามารถกดปรับได้จากสวิตช์แฮนด์ตรงนี้ก็ยังถือเป็นจุดขายที่ได้เปรียบของตระกูล Forza อยู่ นอกจากนั้น feeling ของตัวบล็อกเครื่องยนต์ ESP Plus ครับ ก็ทำได้ดีอยู่แล้วแหละในคลาสของเขานะครับ ที่เป็น Big Scooter ช่วงประมาณไซส์ไม่เกิน 400 cc อันนี้ผมว่าให้เป็นแบบอัตราเร่งต้นจัดจ้านสุดๆแล้ว แล้วก็บิด เดิมๆเนี่ยมิดไมล์ได้เลยครับ อัตราเร่งดีมากๆ เมื่อกี้ก็ วิ่งจากพัทยานะครับ ออกจากโรงแรมแกรนด์เซ็นเตอร์พอยต์แล้วก็วิ่งออกมาทางสุขุมวิทอะไรเงี้ย ก็ได้ลองเปิดคันเร่ง ยาวๆอยู่ช่วงหนึ่งครับ จริงๆมันต้องเรียกว่าไม่ยาวมากนะ จังหวะแบบ take แซงนิดๆหน่อยๆ ก็ขึ้นถึงประมาณ 140 ได้สบายๆนะสำหรับการเดินทางเนี่ย ผมเชื่อว่าเหลือๆเลยสำหรับ นักเดินทางทั้งหลาย แล้วก็อีกจุดหนึ่งครับที่ผมลืมพูดไปก็คือ fairing ทางด้านหน้าของมันที่มีการปรับดีไซน์ให้มีช่องรีดอากาศเพิ่มเติมเข้ามา ซึ่งจุดนี้ทาง Product บอกว่ามันจะช่วยในเรื่องของ Aerodynamic จากการที่ผมได้ลองขี่ในทริปนี้ตามที่บอกไปครับว่าวิ่งได้ไม่เร็วเท่าไหร่ แล้วก็ขี่แบบตามขบวนเน้นขี่เรื่อยๆ เก็บ photo shooting ผมยังไม่สามารถรับรู้ถึงความแตกต่างได้อย่างมีนัยยะกับตัวปัจจุบันครับว่ามันนิ่งขึ้นไหมมี Aerodynamic ที่ดีขึ้นมากน้อยเพียงใด ซึ่งถ้ามีโอกาสยืมมาทดสอบต่างหากครับทำ Full Review เนี่ย ผมจะทำทดสอบในส่วนของตัว Top Speed Test แล้วก็จะมาอัปเดตในเรื่องของตัว Aerodynamic กันเพิ่มเติม ก็ถ้าถามว่ามันแตกต่างจากเดิมยังไงบ้าง อันนี้ในเรื่อง Feeling นะครับ เหมือนเดิมแทบทุกประการ เครื่องยนต์ ESP Plus ตอบสนองได้ดีครับ อัตราเร่งตั้งแต่ต้น จนถึงช่วงปลายเดิมๆ อย่างที่ผมได้เคยทำศูนย์ถึง Top Speed Test กันไปแล้วนะครับ ว่ามันได้มิดไมล์เลยฮะ ดังนั้นอัตราเร่งก็ถือว่าเพียงพอแล้ว แต่ถ้าเกิดใคร แบบสายแบบบ้าพลังหน่อยก็แน่นอนครับ คุณจะไปโมชุดชาม หรือจะไปไล่ในส่วนของเม็ดตุ้มแรงเหวี่ยงอะไรต่างๆ ก็อันนี้ลองดูแต่ละสูตรของแต่ละสำนักกันอีกทีหนึ่งได้นะครับ จุดต่อมาคือเรื่องของระบบกันสะเทือน ซึ่งสำหรับผมผมมองว่าทางด้านหน้าก็ถือว่าใช้ได้โอเคแล้วล่ะ ส่วนด้านหลังอะโช้คเดิมๆมันเนี่ย ผมว่ายังติดออกไปทางแบบ แข็งๆกระด้างกระด้างไปอยู่สักหน่อยนะ แต่ถ้าถามว่าขี่เร็วๆแกว่งไหม อันนี้ก็ยังถือว่า ยังโอเคอยู่นะครับ ไม่ได้แบบรู้สึกดีดหรือแบบย้วยโยนออกมา แต่ถ้าเป็นไปได้ผมเชื่อว่าสายตกแต่งเนี่ยก็มักที่จะเลือกเปลี่ยนโช้คอัพหลังคู่เนี่ยเป็นเรียกว่า option แรกๆแหละ เพราะว่าได้ในเรื่องของความสวยงาม หลายคนก็เปลี่ยนแบบที่มี sub tank ออกมาอะไรพวกนี้นะครับ ก็ลองดูกันอีกทีหนึ่งสำหรับผมถ้าเป็นผมนะ ผมซื้อไปเนี่ยผมน่าจะเปลี่ยนในส่วนของโช้คอัพหลังก่อนอันนี้คือเป็นจุดแรก ส่วนเรื่องของระบบเบรก ถือว่าทำได้ดีอยู่แล้วนะครับ กับระบบปั๊มเบรกของนิชชินทั้งด้านหน้าด้านหลัง ถ้าเทียบกับคู่แข่งของเขาอ่ะอันนั้นอ่ะผมเรียนตามตรงเลยว่า ไม่อยู่ฮะแต่ว่าสำหรับตัวของ Forza 350 เนี่ยระบบเบรกเดิมๆผมถือว่าโอเคแล้วนะถ้าแบบไม่ได้ไป modify อะไรเกี่ยวกับตัวกำลังหรือ ทำพวกชุดชามอะไรเพิ่มให้มันจัดจ้านขึ้นกว่านี้นะครับสำหรับผมระบบเบรกถือว่าเพียงพอแล้วก็ติดนิดนึงเรื่องระบบการสะเทือนด้านหลังถ้าไปเปลี่ยนหน่อยครับหรือใครอยากได้ด้านหน้าหนืดกว่านี้อีกนิดนึงก็ลองเซ็ตน้ำมันโช้คได้แต่ส่วนตัวผมรู้สึกว่า ไม่อยากให้ไปโหลดด้านหน้าลงสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าพอผมขี่อย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเวลาเรา พลิกลองแบบโฉบแบบสลาลอมอะไรพวกเนี้ยผมรู้สึกว่า balance มันดีอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดไปโหลดหน้าลงอะครับมุม rake อะไรพวกเนี้ยระยะ trail มันจะเปลี่ยนเลยทำให้ ผมรู้สึกว่าเวลาขี่อาจจะไม่มั่นคงแล้วก็เรียกว่า balance มันนะครับเสียไปเลยนะอันนี้ต้องลองดูเพราะถ้าเกิดใครโหลดหน้าอาจจะต้องโหลดหลังลงด้วยเพื่อให้มัน balance กันแต่สำหรับผมผมรู้สึกว่า ระยะนี้ ถือว่ากำลังดีแล้วครับสำหรับไซส์สรีระผมเองนะถ้าเกิดใครสูงๆไปก็ต้องบอกว่าไม่จำเป็นต้องโหลดเลยก็ได้ และเดี๋ยวมาสรุปปิดท้ายกันอีกสักนิดนึงครับตัวนี้อย่างที่ผมบอกว่ารุ่น standard ราคาแนะนำนะ 179,000 บาทถ้าเทียบกับโฉมปัจจุบันแล้วคนจะบอกว่าเฮ้ย รถฉันตกรุ่นแล้วว่ะต้องเสียดายขนาดนั้นมากไหมอะไรเงี้ยส่วนตัวผมรู้สึกเฉยๆเลยนะคือ ผมมองว่า ไฟหน้าเนี่ยโอเคมันดู เรียกว่าสวยขึ้นแล้วกันนะในมุมมองผมถ้าเทียบกับตัวปัจจุบันพอมันแยกเป็นไฟคู่มันก็ดูเรียกว่าอาจจะสปอร์ตขึ้นโฉบเฉี่ยวขึ้นแต่ส่วนไฟด้านท้ายตามที่ผมได้บอกไปผมชอบตัวเดิมมากกว่าแล้วก็สำหรับตัวพวกแดชบอร์ดอะไรเงี้ยผมว่ามันไม่ใช่แบบ key point สำคัญสักเท่าไหร่ครับเพราะว่าเรื่องของระบบ Safety ของมัน ABS Dual Channel มีให้อยู่แล้วแล้วก็ HSTC Traction Control ก็มีมาอยู่แล้วเช่นเดียวกันนะครับ ขณะที่ตัวท็อปอย่าง RoadSync รุ่นปัจจุบันมันก็มีระบบนี้อยู่แล้วแต่สำหรับผมเองผมมองว่าก็ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นนะครับที่จะต้องมา control สมาร์ทโฟนแบบพวกระบบฟังเพลง เวลาขี่เดินทางอะไรเงี้ยสำหรับผมเฉยๆผมอาจจะไม่ได้ติดแบบ ฟังเพลงต้องมา control อะไรผ่านตัวหน้าจอของระบบตัวรถสักเท่าไหร่ เลยคิดว่า 2,000 บาทตรงเนี้ยถ้า save ได้ผมก็อาจจะ save ไปแต่ถ้าเกิดคนมองว่าอยากได้ล้อสีทองน้ำตาลไหมครับกับเพลทสีทองอ่ะอันนี้ก็แล้วแต่คุณก็ต้องเพิ่มเงินขึ้นมานะครับอีกประมาณ 2,000 อยู่ที่ 181 ก็ถ้ามองว่าคุ้มกว่าก็เพิ่มเป็นตัว RoadSync ไปเลยก็ได้ ดังนั้นกล่าวโดยสรุปเลยสำหรับผมมองว่าการปรับ Forza ที่ Honda เรียก All New เนี่ยผมให้เป็น Minor Change แล้วกันก็ยังรู้สึกแบบ ไม่ได้ ว้าวมากนะต้องบอกแบบนี้แล้วกันครับเพราะว่าภาพรวมสมรรถนะขับขี่มันดีอยู่แล้วอะสำหรับผมมองว่า Best in class ในฝั่งของรถ ญี่ปุ่นนะในเรื่องของ performance ตัวกำลังเครื่องที่จัดจ้าน อะไรแบบนี้ครับอ๋อแล้วก็ติดนิดนึงเมื่อกี้ได้ลองจอดบนทางลาดชันดูนะครับเพราะว่าเราขี่เป็นขบวนเนี่ยโห20 คันแล้วผมเนี่ยอยู่ท้ายๆเลย อย่างที่บอกเนาะฝั่งคู่แข่งเขาอะครับอย่างของ Suzuki ก็จะมีตัว parking เบรกมือเนี่ยมันก็จะช่วยให้โยกแล้วแบบ เวลาเราออกตัวเราไม่ต้องมากำเบรกรอเอาไว้แล้วต้องมาเดินคันเร่งออกอะไรเงี้ยครับพอรถมันน้ำหนักตัวก็ประมาณหนึ่งเนาะ180กว่าโลอะไรเงี้ยมันก็จะไหลลงมาอันนี้ก็คือจุดที่ผมมองว่า อยากให้ Honda ปรับแก้ครับถ้าเป็นแบบ โฉมต่อไปจริงๆที่ต้องเรียกว่าเป็น all new จริงๆดีกว่าอันนี้สำหรับผมผมให้เป็น minor change อะไม่ได้แบบมี key point สำคัญที่ต้องเปลี่ยน จุดที่อยากให้แก้เลยคือตรงนี้ครับ แฟริ่งหลังสวยจริงแต่มันบาดน่องผู้ซ้อนเนาะแล้วก็ถ้าเป็นไปได้ น่าจะให้เบรกมือเสริมมาอันนี้ก็จะเป็นอีกจุดดีหนึ่งที่เรียกว่ามาช่วยเหลือผู้ขี่ได้ดียิ่งขึ้นจริงๆมากกว่าการปรับพวก detail ตรง แดชบอร์ดที่ผมรู้สึกว่าผมไม่ได้สนใจมองมันสักเท่าไหร่ครับส่วนใหญ่เราก็ดูพวก ความเร็วดูทริป อะไรนิดๆหน่อยๆแค่นั้นเองอยู่แล้วครับ ดังนั้นผู้ที่ใช้ตัวโฉมปัจจุบันก็อาจจะไม่ต้องซีเรียสมากแล้วกันนะครับสำหรับการปรับ All New แต่ถ้าเกิดใครชอบแบบ refreshing model ตลอดแล้วก็มองว่าตัวเนี้ยสวยก็ถือว่ายังเป็นรถ Big Scooter ที่น่าสนใจมากที่สุดรุ่นหนึ่งในคลาสของฝั่งญี่ปุ่น ของเขาอยู่แล้วนะครับก็เอาเป็นว่า ในคลิปนี้ผมขอจบการรีวิวแบบ first impression เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันฮะถ้ามีโอกาสได้ทำ full review ไม่ว่าจะเป็นตัว Forza 350 ใหม่คันนี้หรือจะเป็นตัว ADV 160 อันนั้นอ่ะต้องเรียกว่า all new จริงๆ เพราะว่าปรับทั้งรายละเอียดเปลือกนอกใหม่เลย ฟังก์ชัน detail ต่างๆ เพิ่ม HSTC เครื่องยนต์หัวใจบล็อกใหม่ อันนั้นคิดว่าต้องมี full review ให้ได้รับชมกันแน่ๆอีกทีหนึ่งครับยังไงก็ขอฝากทุกคนติดตามที่ Channel MotoRival ของเราแล้วก็อย่าลืมติดตามในส่วนของ facebook.com/motorival ไว้ด้วยนะครับวันนี้ ผมพลก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ